การที่อันวาอิบราฮิมซึ่งเลิกกำหนดการไปแล้วที่จะนัดคุยคุณทักษิณ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับที่ลังกาวีเนี่ย
ครับ
แต่ว่านี่นะครับก็รู้อยู่แล้วว่าคุณทักษิณ มีเงื่อนไขในการได้รับการประกันตัวในคดีหนึ่งหนึ่งสอง และต้องเอาพาสปอร์ตไว้ที่ศาลคือห้ามออกนอกประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น กรณีนี้ก็ชัดเจนว่าการออกนอกประเทศยังมีปัญหา ต้องไปแสดงตัวกับศาล ตอนกลับมาต้องมารายงานตัวกับศาล นะครับแต่กรณีของคุณทักษิณนั้น ก็เคยมีพฤติการหลบหนีไปถึงสิบเจ็ดปีหัวข้อนี้นะครับกล้าและกลัวเนี่ยมันเป็นการสะท้อน ของกรณี ทักษิณชินวัตร และก็ประชาชน ว่าความกล้าความกลัวนั้นมันมีคนละสถานะ เช่นว่าประชาชนเขากลัวว่าจะสุ่มเสี่ยงเสียดินแดน นะครับกลัวว่าประเทศไทย จะกลายเป็นเมืองบ่อน นะครับหรือว่าจะต้องเสียแผ่นดินให้กับต่างชาติในเรื่องเก้าสิบเก้าปีที่ คุณทักษิณและรัฐบาลอุ้งอิง
ครับ
ต้องการจะทำ หลากหลายเรื่องราวนั้นเป็นความกลัวแม้กระทั่งเรื่อง การทำลายระบบเงินตราก็ตาม คนจึงจะต้องมีความกล้า อันเป็นผลจากความกลัว เรื่องบ้านเมืองที่จะเกิดความเสียหาย นี่คือมุมในส่วนของประชาชน ส่วนคุณทักษิณนะ มุมมองที่ผมมองเข้าไปที่แสดงความกล้า นะครับที่เชียงใหม่ อย่างเมามัน ความเป็นจริงการปราศัยทางการเมือง เสียงดังนี่เป็นเรื่องปกติ เมื่อสี่ปีที่แล้ว พลพรรคของพรรคเพื่อไทยหยาบกว่านี้เยอะ
ครับ
พูดคำถุยคำ นะครับแล้วก็ใส่ความ บุญเลิศบูรณุปกรณ์ เรื่องการ ย้ายไปอยู่พลังประชารัฐมีภาพผู้กองธรรมนัสภาพเดียว นะครับสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชน จนกระทั่งวันนี้คนที่กล่าวหาก็ไปอยู่เสียเอง แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การที่มีท่วงทำนองตาต่อตาฟันต่อฟัน ขึ้นคิงงาภาษากลางก็มึงกู นะครับตอบโต้ทุกรูปแบบไม่หมูอีกต่อไป บางคนเนี่ยนะครับนักร้องมีที่ชายทะเล สารพัดนะครับไม่มีอาชีพอะไร วันนี้สื่อมวลชนเนี่ยนะครับมาสอบถามผม ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่การต่อสู้ชุมนุมนะครับในช่วงนับสิบสิบปีนั้นเนี่ย มีประชาชนที่เขาจะต้องการยกที่บริจาคที่เป็นการส่วนตัวให้กับผมเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าเนี่ยนะครับที่นะครับที่เมืองท่องเที่ยวเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะที่พัทยา นะครับที่ภูเก็ต โคราช มวกเหล็ก แม้กระทั่งพุทธมณฑล
ครับ
แต่ผมก็ปฏิเสธทุกที่และขอบคุณ ในความหวังดี แม้ว่าถ้าไปเอาที่วันนั้นซึ่งก็มีสิทธิ์เต็ม นะครับ วันนี้ราคาอาจจะมโหฬาร ไม่ต้องยากลำบาก
ครับ
แต่ว่าณขณะนั้นนะครับและก็ดีใจจนถึงขนาดนี้ว่าที่ตัดสินใจ ไม่รับที่เหล่านั้น เพราะนี่นะครับในการต่อสู้ มันเป็นเรื่องนะครับเรื่องชาติบ้านเมือง ไม่ได้มีนะครับมีวัตถุประสงค์ เพื่อจะได้รับความเห็นใจจากประชาชน และเขามายกที่ให้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนประเภท นะครับที่จะต้องไปซื้อที่ติดชายทะเล นะครับช่วงที่ต่อสู้เนี่ยคนยกที่ให้มากมาย ยังไม่เอาเลยมีตัวตนนะครับบางคนเสียชีวิตไปแล้วก็มี แต่ผมก็บอกว่า ทัศนะเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ช่วงที่สู้กันหนักเนี่ยคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ ผมอยู่ในประเทศ เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่อง ที่คนในอยู่ใกล้ชิดผมจะรู้และผมก็จะปฏิเสธแบบขอบคุณเสียงดังๆนะครับทั้งที่ หลายคนคิดว่าข้างหน้าเรายังไม่รู้อนาคต ซึ่งเขาอาจจะพูดถูกแต่ว่า ความสบายใจนั้น มันไม่ต้องมีอะไรคิดภายหลังว่า นะครับเป็นเรื่องของอามิตร หรือแม้กระทั่งแม้ว่าจะโดยเสน่หาก็ตาม ดังนั้นเนี่ยนะครับ พอมีเรื่องการมาพูด ว่าไม่มีอาชีพมีที่ชายทะเลไม่ใช่ผมแน่นอน แล้วลองไปตรวจดีๆนะครับ ไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะฝั่งคนที่ไปร้อง นะครับคุณทักษิณเท่านั้นในซีกฝั่งรัฐบาลนั้นก็ไปตรวจสอบกันเถอะ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญก็คือว่าการใช้วิธีการข่มขู่ การที่กล่าวอ้างเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ที่หัวหิน เรื่องที่จะใช้ปปงสรรพากรตาต่อตาฟันต่อฟันนั้น ปัญหาว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร ถ้าเนี่ยครับต้องใช้องค์กรเหล่านั้นตัวเองก็ต้องเป็นนักร้องด้วยนะ คือหมายความว่าก็ร้องแต่ว่าไม่ใช่สั่งการ เพราะตำแหน่งของ ของคุณทักษิณนะมีอย่างเดียวคือพ่อนายกซึ่งไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญ ไม่อยู่ในกฎหมายอื่นใด แต่ว่านี้นะครับ การแสดงความกล้า ออกมานั้น อย่างที่ผมบอกว่าถ้าทุกคนกลัว นะครับเขาคงจะกลัวมานานแล้ว ผมมักจะยกตัวอย่างว่า สมัยอยู่กับคุณทักษิณ ศัตรูของคุณทักษิณเนี่ยตัวใหญ่กว่าคุณทักษิณมาก ก็ยังฟาดกันมาอยู่แล้ว นะครับเอาร่างกายเข้าไปฝังเอาอิสรภาพเข้าไปฝัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็บอกเลยว่า แม้ว่าหลายคนจะแสดงความห่วงใย เล่าในแต่ละปรากฏการณ์ซึ่งผมก็รู้ นะครับ แต่ว่า ถ้าเราตัดสินใจอยู่ด้วยความกลัวนั้น โอกาสถูกอุ้มถูกฆ่าเนี่ยมันมีทุกขณะอยู่แล้ว ทำไมจะไม่รู้เล่า แต่ถ้าเราอยู่ในความกลัวนั้นและความกลัว นะครับจะนำพาสู่ความเสียหายของชาติบ้านเมือง ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีสามห้าจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยความจริงก็ก่อนหน้านั้น เราก็อยู่ในสถานการณ์เดิมพันของความเป็นความตาย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจะตายวันไหนก็ไม่รู้ วันนี้ก็เหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับจากเดิมระวังฝ่ายหนึ่งวันนี้ก็ต้องมาระวังอีกฝ่ายหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามนั้น ถ้าเราอยู่ด้วยความกลัว นะครับแล้วเราก็เกิดมาก็เสียชาติเกิดกันก็เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็มีอะไรสลับซับซ้อนก็เห็นตนเห็นตัวกันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ยังจะต้องสู้กันต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะเนี่ยนะครับพอเรื่องกิตติรัตน์ถูกตีตก แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับผลพวงถัดจากนี้ไปเนี่ย วันนี้ยังไม่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไปไม่ได้หรอก
ครับ
นะครับ ว่านะครับกระทรวงการคลังโดยรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนั้นก็เข้าในขอบเขตของข้อกฎหมายแล้วนะ การกระทำในส่วนนี้สำเร็จไปแล้ว ในเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติ เรื่องผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมันลาม นะครับไปถึงที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งบุคคล ต้องห้าม ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งจะมีผลผูกพันนะครับต่อมาจากนี้หลายเรื่องราวนะครับไม่ได้หมายความว่าทำอะไรกันง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ให้นับวันที่สิบห้ามกราที่แพทยสภาขีดเส้นใต้เนี่ย และดูการทำหน้าที่ของปปช หลังจาก ปีใหม่เนี่ย รวมกระทั่งกกต.ก็มีการขยับอย่างมีนัยยะสำคัญ ในเรื่องการครอบงำแต่จุดตายนั้นยังอยู่ที่ศาลฎีกา แผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในฐานะนะครับที่เป็นเจ้าของคดีที่พิพากษา ลงโทษจำคุกคุณทักษิณในคดีทุจริตคอร์รัปชัน แล้วไม่ปรากฏว่าจะได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียวแม้จะได้มีพระบรมราชโองการลดโทษแล้วก็ตาม ผมว่าเนี่ยนะครับจะอยู่ที่จุดนั้น หลายคนคิดว่า นะครับต้องรอคดีในปปชจบ จะต้องรอแพทยสภาจบความจริงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน นะครับแต่ว่าจะทำให้เห็น หลักฐานเนี่ยนะครับของบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพราะเรื่องนี้เนี่ยครับมันจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ว่าประเทศเรานั้นเนี่ยนะครับ ที่จะค้านสายตาคนดูเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำ ความอายุติธรรมนะครับตำหน้าคนไทยทั้งชาตินั้น นะครับกรณีนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้แน่นอนที่สุด การที่อันวาอิบราฮิมซึ่งเลิกกำหนดการไปแล้วที่จะนัดคุยกับคุณทักษิณ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับที่ลังกาวีเนี่ย
ครับ
แต่ว่านี่นะครับก็รู้อยู่แล้วว่าคุณทักษิณ มีเงื่อนไขในการได้รับการประกันตัวในคดีหนึ่งหนึ่งสอง และต้องเอาพาสปอร์ตไว้ที่ศาลคือห้ามออกนอกประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น กรณีนี้ก็ชัดเจน ว่าการออกนอกประเทศยังมีปัญหา เพราะอย่างที่นะครับเราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วว่า คุณทักษิณเคยได้รับการอนุญาตแม้ว่าจากคดีอื่นก็ตาม ขออนุญาตศาลเพื่อไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว ซึ่งก็มีระยะเวลาจำกัด คือหมายความว่าเวลาคนต้องคดีแบบผมเนี่ย ถ้าออกนอกประเทศต้องขออนุญาตศาลต้องเอาเงินวางศาล ต้องไปแสดงตัวกับศาล ตอนกลับมาต้องมารายงานตัวกับศาล นะครับแต่กรณีของคุณทักษิณนั้น ก็เคยมีพฤติการหลบหนีไปถึงสิบเจ็ดปี นะครับวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ว่าการออกนอกประเทศยังเป็นเรื่องยากสำหรับคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการหาความสำราญ ขึ้นเวทีปราศัยของการเลือกนายกอบจเนี่ย นะครับก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่ เพราะไม่รู้ว่าในการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรนั้น เขาจะอยู่เพื่อจะหาเสียง ในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบสมมุติว่าการเลือกตั้งมันจะมีปีเจ็ดสิบตามความที่ปรากฏ แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าจะได้ เลือกตั้งจนถึงปีนั้นจะมีเหตุอะไรกันก่อนหรือไม่ แต่การเลือกตั้งนายกอบจยังมีเวลาแน่นอน เพราะเนี่ยนะครับหนึ่งกุมภาเนี่ยอย่างไรก็ยังมีเวลาเหลือเฟือ ดังนั้นเนี่ยนะครับการปราศัยที่มีคนฟังเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงสิบเจ็ดปีก็คือพูดกับกล้อง แล้วก็วิดีโอลิงก์ผ่านหน้าจอผ่านเวทีปราศัย ก็ให้เสพความสุขนี้เต็มเพราะคนการเมือง มันจะเสพความสุขเรื่องอื่นได้ไงก็คือได้ได้ปราศัยได้อธิบายนะครับได้ของขึ้น ดุดันเกรี้ยวกราดนะครับไม่รู้อารมณ์ไหน
ครับ
นะครับนี่ก็คือแบบสไตล์การเมือง แต่อย่างไรก็ตามนั้น นะครับถ้าถามว่านี่คือความเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แล้วหรือยังผมมองดูว่าไม่ใช่ เพราะแน่นอนที่สุดนั้น คนที่เขารักชาติบ้านเมืองคนที่มีหน้าที่เนี่ย ต่างก็แลเห็นปัญหาของคุณทักษิณทั้งสิ้น นะครับว่าการดำรงอยู่ ที่ผ่านมากล่าวอ้างสร้างความกลัวเกินจริง กับพรรคประชาชนนั้น นำไปสู่ความเสียหายของชาติบ้านเมือง อย่างที่คาดไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นร่องรอย นะครับหลังปีใหม่เนี่ยตามลำดับนะครับเพียงแต่ว่า นะครับการเดินการดิ้นรนอะไรต่างๆก็ไม่ได้ปรามาสเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีศักยภาพ
ครับ
นะครับทำอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ทุกเรื่องเท่านั้นเอง วันนี้เนี่ยนะครับคิดออกนอกประเทศกลายเป็นเรื่องยากที่สุด ก่อนหน้านี้การเข้ามาประเทศไทยเป็นเรื่องยากที่สุด
ครับ
ไปได้ทั้งโลกยกเว้นประเทศไทย วันนี้ก็อยู่ได้ในประเทศไทยไปที่ไหนไม่ได้ทั้งโลกอีกต่อไป นะครับมันก็ตาลปัตรเท่านั้นเอง เลือกกลับบ้านมันก็ต้องแลกกับเรื่องนี้นะครับและเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยพอมันกระชับมามันเป็นสาราวัดใจ นะครับว่าพร้อมไหม นะครับสำหรับการไปเผชิญ ในเรือนจำนะครับแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับถ้าบ้านเมืองมันพึงจะถูกต้อง เพราะผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับไม่ว่านับโทษใหม่หรืออะไรสารพัด ที่ใครบอกว่าออกหมายขังใหม่ไม่ได้นะไม่ใช่หรอก ก็ผมก็ผ่านมาหมดแล้วไง ไม่มียกประโยชน์ให้กับจำเลย ใดๆทั้งสิ้นกันเสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ทุกเรื่องเนี่ยนะครับต้นปีมันประเดประดังหมด เรื่องของกิตติรัตน์พอไปไม่ได้ความรับผิดชอบและมันลาม เรื่องไทยกัมพูชาคณะกรรมการ เจ ที ซี เนี่ย จะยังไง นะครับบิ๊กอ้วน ยังรักษาเก้าอี้กระทรวงกลาโหมอย่างมั่นคงหรือไม่ กระทรวงความมั่นคงแต่ไม่รู้มั่นคงหรือไม่ก็ตาม เพราะว่ามันมีหลากหลายหลากหลายปัจจัย นะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรื่องผลประโยชน์ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับมันไม่มีทางจะทำง่ายๆมันก็ยากไม่ได้แตกต่างไปจากกิติรัตน์นารนอง กิติรัตน์ไอ้กิติรัตน์เรื่องคนยังยากขนาดนั้นไอ้นี่เรื่องแผ่นดิน นะครับไม่ต้องยกตัวอย่างยกเมียให้ใครยกอะไรให้ใคร นะครับที่ปราศัยมันคนละเรื่องกัน
อืม
ไอ้นี่มันแผ่นดิน
ครับ
นะครับทรัพย์สินส่วนตัวไปยกให้ใครก็ได้ แต่ว่าของแผ่นดินนั้น มันไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ยกให้กับใคร เพราะเนี่ยนะครับประเทศมันเป็นของทุกคน ไม่ใช่สมบัติของใคร นะครับไม่ว่าจะมีตำแหน่งแห่งหนใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนั้น ที่ประชาชนคนในชาติเขาเห็นความเสี่ยง เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทักท้วง และเป็นเรื่องที่อธิบายเนี่ยนะครับตอบโต้ไม่ได้ แม้กระทั่งกรณีเดียวมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผลประโยชน์คนไทยก็ไม่ได้
ครับ
แต่สุ่มเสี่ยงเรื่องการเสียดินแดน นะครับแล้วก็นะครับ หลังปีใหม่เราอาจจะมาชำแหละ เรื่องไอ้พรบบ่อนเนี่ย นะครับอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะนี่นะครับ นี่ก็จ่อหลังปีใหม่แต่ผมดูอาการที่น่ากังวล คือในส่วนของปปช ปปชณวันนี้เนี่ยนะครับจะมีคนรอ เกษียณอยู่ แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ย จุดแข็งในคดีชั้นสิบสี่เนี่ย เพราะมีประธานสอบเป็นหนึ่งในกรรมการชุดใหญ่ คือท่านเอกวิทย์ซึ่งมาจากศาล พูดง่ายๆว่า ใครก็ไปล้วงอะไรไม่ได้
ครับ
มีความแข็งแรง และเขาเป็นเจ้าของสำนวน ในการตั้งคณะกรรมการไต่สวนชุดใหญ่เนี่ยเขาเป็นคนรับผิดชอบ แต่เวลานี้นั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าจะเปลี่ยนดำเปลี่ยนดำเป็นขาวขาวเป็นดำ ก็ต้องเปลี่ยนท่านเอกวิทย์ออก เพื่อให้คนอื่นเข้าไปทำหน้าที่แทน และเรื่องแค่ดึงเวลาให้ผ่านไปอย่างล่าช้าเนี่ย ก็มีผลแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีความพยายาม มีการทาบทามนะครับ จะเรียกไอ้โม่งก็ไม่ได้เพราะเขาเป็นอีโม่งเนี่ย
อืม
นะครับเพื่อที่จะขอให้คุณเอกวิทย์ท่านเอกวิทย์ได้สละตำแหน่ง เพื่อให้รักษาการประธานเนี่ยตั้งคนใหม่ขึ้นมา แน่นอนที่สุดนะครับคนใหม่ที่ว่าก็ต้องเป็นตัวเขา
ครับ
แล้วสายสัมพันธ์ของเขา นะครับก็เห็นกันอย่างชัดเจนว่า กลุ่มทุนผูกขาด นะครับ ก็เห็นตนเห็นตัวกันอยู่ในแต่ละในแต่ละจุด เพื่อที่จะ เปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบ ทั้งที่มีเรื่องอื้อฉาวมากมาย นะครับเอาคนที่ถูกออกจากราชการ นะครับ ในข้อหาเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบยัง ทำงานแม้กระทั่งในสถานะส่วนตัวก็ตาม แต่เป็นเรื่องที่มีความอื้อฉาว ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องเหล่านี้ผมว่าให้หยุดการกระทำเสียเถิด เพราะเนี่ยครับอีกไม่กี่เดือน อย่างไรท่านก็พ้นในวาระไปอยู่แล้ว ยิ่งเนี่ยนะครับยิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่ ก็จะไม่เป็นผลดีต่อชีวิตในบั้นปลาย ผมว่าแต่ละคนก็มี มีความควรจะมีความเพียงพอในชีวิตบ้างกันในแต่ละเรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่องขนาดว่าตั้งคณะกรรมการมาไต่สวนเนี่ยนะครับเป็นมติเอกฉันท์ แต่ก็ยังไม่หยุดนะครับดิ้นรน และก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวซึ่งต้องเกิดขึ้นจากการความสมัครใจของการสละ ในการทำหน้าที่ของท่านเอกวิทย์ เรื่องนี้ครับผมอยากจะเสียงนี้ได้ยินไปยังปปช ว่าบัดนี้เนี่ยนะครับบ้านเมืองมันเสียหายมามากแล้ว ต้องรู้ว่าความลับมันไม่มีในโลกที่ผ่านมาเรียงกันมานั้น มีเรื่องไหนเนี่ยนะครับที่มันไม่มีความจริงอยู่บ้าง มันก็มีความจริงกันทั้งสิ้น นะครับที่เขาเสียงเนี่ยหลุดกันออกมานั้น เพื่อให้ปปชนั้นเดินไปยังทิศทางที่ถูกต้อง เป็นธรรมนะครับปราศจากการครอบงำทั้งปวง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อำนาจหรือผลประโยชน์อื่นใด นะครับเพราะฉะนั้น ในระยะเวลาไม่กี่เดือนที่เหลือนั้น มันควรจะทำในสิ่งที่ดีงาม อย่างน้อยที่สุดเป็นตำแหน่งพระบรมราชโองการโปรดเกล้า การนับเงินเดือนก็นับวันโปรดเกล้า เพราะฉะนั้นนะครับต้องทำหน้าที่ที่ถูกต้อง กับชาติบ้านเมือง ความถูกต้องนั้นก็ย่อมจะเห็นกันอยู่แล้วว่า นะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นการจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ผิดให้มาเป็นถูก นะครับและโดยเอาองค์กรไปแลกนั้นและเอาประเทศไทยเกิดความเสียหายนั้น ให้หยุดยั้งการกระทำเสียเถอะ นะครับเพราะว่าความลับมันไม่มีในโลก
ครับ
มันตามทันกันทุกกระบวนการ
อืมนะครับเพราะงั้นนี่คือเรื่องที่เราต้องกังวลในสถานการณ์ปลายปีถึงต้นปีหน้าใช่ไหมครับส่วนเรื่องคุณกิติรัตน์เนี่ยวันนี้มันยังอื้ออึงมันยังมีข้อคำถามกันวุ่นวายยังไม่ได้ข้อสรุปใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่าไปไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะนี่นะครับถ้าไปได้เข้าครม.มา
อืม
หลายวันแล้ว
ครับ
นะครับเพราะนี่นะครับเพราะเราเองก็เห็นอย่างชัดเจนว่าการไม่พ้นจากตำแหน่งทางการเมืองหนึ่งปีนั้น
อืม
อย่างไรก็หนีไม่พ้น ผมพยายามชี้ไงเวลาสอบสวนกลางตั้งข้อหาดำเนินคดีกับตำแหน่งลักษณะเดียวกับคุณกิติรัตน์เนี่ย เขาแจ้งข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดนะ นะครับความเป็นเจ้าหน้าที่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าตำแหน่งต้องเป็นมติครม.เป็นข้าราชการการเมือง
ครับ
นี่เป็นการดำรงตำแหน่งทางการเมือง มันก็เป็นอื่นไม่ได้ข่าวมันจึงต้องออกมาจาก ในส่วนของกระทรวงการคลังก่อน เพียงแต่ว่านะครับ เขาต้องคิดไง เพราะนี่นะครับถ้าไปเขียนแล้วผูกพันเนี่ย ตำแหน่งอื่นใดเนี่ยนะครับที่เป็นบุคคลต้องห้ามทางการเมืองเนี่ย เช่น ในคดีทุจริตคอร์รัปชัน หรือปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย ไอ้นั่นถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต คดีอื่นที่ไม่ใช่เป็นคดีต้องห้าม ต้องพ้นโทษนะครับ ไม่น้อยกว่าสิบปี เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นมัน after shock เต็มไปหมด
อืม
มันจะโดนกันอีกระลอกใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเนี่ยครับไอ้ที่รายละเอียดมันยังไม่ออกมาเนี่ย เพราะมันไม่ใช่เฉพาะกิติรัตน์
ครับ
นะครับแล้วลองดูว่าการโพสต์ของกิติรัตน์ ก็รับสภาพอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมันเป็นอื่นไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าก็ให้มันชุลมุนในช่วงปลายปี
อืม
เพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าไปเอาช่วง ดึงเข้าไปอีกหลังปีใหม่สักสองสัปดาห์ มันจะไปชนกับคดีนะครับที่แพทยสภา นะครับที่เขาขีดเส้นตายวันที่สิบห้าเพราะฉะนั้นก็เอาปลายปี มันก็ชุลมุนแล้วก็หายไปกับการเฉลิมฉลอง คริสต์มาสบ้างปีใหม่บ้าง แล้วก็จมหายกันไป
อืม
นะครับแต่ว่าดูดูการโพสต์ของกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย ผมว่าเขารับสภาพ
อืม
นะครับมองเป็นอื่นไม่ได้หรอก
ครับ
นะครับเพราะเพราะว่า ทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ย มันควรจะจบมาเป็นเดือนแล้ว ตั้งแต่ครม.สัญจรเชียงใหม่ แล้วก็อีกหลายครั้งในกรุงเทพ เรื่องนี้เนี่ยนะครับผ่านกรรมการสรรหามา ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับตอนแรกก็ทำท่าจะถอย ตอนหลังก็สรรหาเอามาจนได้ นะครับแต่พอเกิดเรื่องอันเนี้ย นะครับความรับผิดชอบอยู่ที่ใคร นะครับนี่ว่ายังชะงักกันทันเพราะพรรคร่วมเนี่ยเขาไม่เอาด้วยนี่ นะครับเขาแค่ทราบ นะครับทราบความจริงเข้าไปแล้วเป็นมติเนี่ย ก็จะจบลงแบบกรณีพิชิตชื่นบาน นะครับแต่ว่าในส่วนของคุณพิชัยเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรองนายกเนี่ย นะครับก็รวมกระทั่งคณะกรรมการสรรหาเนี่ย มันเป็นปัญหาแล้ว นะครับก็คือว่าการคัดเลือกคนที่ไม่มีคุณสมบัติ การเสนอชื่อคนที่ไม่มีคุณสมบัติ มันก็ย่อมเข้าเขตของกฎหมายและก็มีตัวอย่างเทียบเคียง ได้เป็นอย่างดีนะครับกรณีนี้ ผมว่าเนี่ยนะครับก็แม้ว่าไม่สำเร็จ แต่ว่าบางคนได้สำเร็จไปแล้ว
ครับ
นะครับก็คือส่วนของกระทรวงการคลัง
อืม
และคณะกรรมการสรรหา
อืมนะครับเรื่องของการเลือกตั้งนายกอบจดูเหมือนเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ยเขาจะไล่บี้ประชิดแล้วก็เล่นเกมหนักเล่นเกมจริงต่อการไปกดดันกว้านทั้งหมดนะครับแล้วก็พุ่งตรงไปที่พรรคก้าวไกลเป็นหลักนะครับเรื่องนี้พรรคก้าวไกลเองต้องระมัดระวังตัวหรือยังจะเชื่อข่าวที่บอกว่าเพื่อไทยคือพันธมิตรแดนสุดท้ายอะไรพวกนี้ไหมครับพี่
คืออย่างไรก็ตามนั้นนะครับก็เป็นบางพื้นที่
อืม
นะครับที่ต้องแข่งระหว่าง เพื่อไทยกับประชาชน
ครับ
ภูมิใจไทยนั้นเขาเลือกที่จะไม่ส่งในนามพรรค แต่ว่าก็จะเห็นกลิ่นไอเขาอะ
อืม
นะครับในในบางจังหวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม บทเรียนที่สำคัญของพรรคประชาชน ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลนั้น คู่แข่งเขาจริงๆนั้นก็คือพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับถ้านะครับ คือคุณทักษิณเนี่ยพูดเรื่องตาต่อตาฟันต่อฟัน แม้ว่าจะไม่ได้สื่อความตรงเกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนก็ตาม แต่การเมืองมันเป็นเรื่องดำกับขาว มันเป็นเรื่องตาต่อตาฟันต่อฟันอยู่แล้ว การเป็นฝ่ายค้านนั้นจะต้องตรวจสอบ นะครับให้ถึง นะครับความรู้สึกของประชาชนเทียบเคียงกันว่า ตัวเองเหมาะสมที่จะมาเป็นรัฐบาลมากกว่า แต่ว่าถ้าทำหน้าที่รอเพื่อจะเป็นรัฐบาล นะครับแน่นอนที่สุดคะแนนมันจางหาย และก็บทเรียนสำคัญก็คือดูดูพื้นที่การเลือกตั้งอุบลราชธานี ให้เทียบคะแนนบัญชีรายชื่อ นะครับปีหกหกเนี่ยเป็นตัวตั้งอย่าไปเทียบนายกอบจตอน ปีหกสาม เอาปีเนี่ยนะครับปีหกหกซึ่งเป็นคะแนนร้อนสุดแล้ว บัญชีรายชื่อเนี่ย นะครับจาก เลือกตั้งผู้แทนปีหกได้สามแสนสอง เลือกตั้งนายกอบจเหลือแสนสาม คะแนนแบบนี้เนี่ยมันต้องคิดแล้วว่า เสียงของประชาชนมันหายไปไหน เพราะถ้าคิดเนี่ยนะครับในทางการเมืองผมสมัยอยู่เนี่ยนะครับตั้งแต่ พรรคเพื่อไทยหรือพลังประชาชนก็ตาม นะครับหลังจากไทยรักไทยถูกยุบเนี่ย ผมก็บอกเสมอว่าเสื้อแดงไม่ใช่ของตาย ของพรรคเพื่อไทยนะ แต่เขามานะครับมาร่วมต่อสู้เป็นแนวทางอุดมการณ์ ไม่เป็นของตายซึ่งกันและกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับในฐานะคนที่ไปเลือกตั้งผมเห็นเยอะแยะมากมาย นะครับคะแนนที่มันเปลี่ยนแปลงไป แปลความกันว่า มันไม่มีประชาชนที่เป็นของตายให้กับใคร มิฉะนั้นมันคงจะผูกขาดกันมายาวนาน ยิ่งในเชิงอุดมคติแล้วเนี่ย นะครับถ้าไม่สามารถ รักษาอุณหภูมิการเมือง นะครับให้อยู่ในระดับเดียวกันตลอดซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก การรักษาคะแนนแบบพรรคประชาชน ไม่ใช่ง่าย
ครับ
นะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเลือก ในขณะที่ทุกพรรคการเมืองโดยส่วนใหญ่นั้น รู้ว่าใครเป็นคนเลือก การที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเลือก ก็เอาเรื่องความพึงพอใจในขณะนั้นๆเป็นหลัก นะครับพึงพอใจ ในปีหกหก แต่พอปลายปีหกเจ็ด นะครับ มันก็สะท้อนออกว่า ไม่สามารถรักษาความพึงพอใจไว้ใช้ไว้ได้เท่าเดิม วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เวลาเดือนเศษการเมืองใหญ่การเมืองสนามเล็ก ไม่ไม่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามันเกี่ยวข้องกัน ถ้าฝ่ายค้านกระแสสูง นะครับในเขตของพรรคประชาชนก็จะมีโอกาส ซึ่งเนี่ยนะครับครั้งนี้นั่นเนี่ย ควรจะได้มีโอกาสมากกว่าตอนกลุ่มก้าวหน้า ซึ่งไม่ได้แม้แต่เพียงจังหวัดเดียว วันนี้เนี่ยครับผ่านชัยชนะการเลือกตั้งหลายจังหวัด ชนิดที่ยกจังหวัด แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ที่ชนะเนี่ยนะครับแบบ หลายจังหวัดนั้นแต่ผลการเลือกตั้งมันตรงกันข้ามอยู่เนี่ยในสนามส่วนท้องถิ่น ไอ้ระยะเวลาเดือนเศษๆนั้นเนี่ยนะครับ ในจังหวัดที่ชนะผู้แทนยก นะครับเป็นเครื่องวัดฝีมือเต็มๆแต่ผมยังยังเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ในสนามเล็กโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ย ในสนามส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะไม่จะไม่มีสภาพ ที่เหมือนกับ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผลลัพธ์ในแต่ละจังหวัดนี่เห็นอย่างชัดเจน การที่จะปรับเนี่ยนะครับให้เข้ากับการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นนั้น ก็ต้องใช้ศิลปะ ด้วยความเข้าใจ นะครับและก็เห็นบทเรียนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง นะครับและครั้งนี้เนี่ย ถ้ามันเกิดไม่ได้ขึ้นมาอีก
ครับ
นะครับจะอยู่ในสถานการณ์ไหน
อืม
คือเรามองในฐานะนะครับคนนอกเนี่ย นะครับผมเชื่อว่า เหมือนภูมิใจไทยเขาจะเลือกส่งจังหวัดที่เขาชนะนะ
ครับ
จังหวัดไหนแพ้เขาก็ไม่ส่งและไม่ลงในนามพรรคด้วย พูดง่ายๆว่าไม่ให้เสียของ
อืม
ไม่ให้เสียขวัญ นะครับ พรรคเพื่อไทยนี่ก็ ก็ส่งไปจำนวนมาก
ครับ
นะครับเช่นเดียวกับกรณีของพรรคประชาชน เพียงแต่ว่าของพรรคเพื่อไทยณขณะนี้จับต้อง
อืม
ได้แล้ว
ครับ
พรรคประชาชนยังจับต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย นะครับก็ต้องวัดในเรื่องของศักยภาพ
อืม
นะครับแต่ว่านิ่งสนิทแบบภูมิใจไทยนั้น นะครับเขาไม่หวือหวา แต่ว่าเอาความแน่นอน
อืม